ปากทางเชียงเพ็งครับ อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธรนะครับ ได้มีการสร้างถนนใหม่ครับ มีการสร้างถนนใหม่ เออ บัดนี้สมมติว่าพี่น้องอยู่อำเภอ ป่าติ้วบ้านเชียงเพ็งนี่แหละ ถ้าสิไปเนาะถ้าสิไปอำนาจเจริญ พี่น้องต้องขี่รถไปอีกสองกิโลหรือถึงสามกิโลประมาณสองกิโล นะครับ ประมาณนี้แหละ อ่าไก่นี่ครับ อ่า ไก่ อ่า โอ้นะครับปากข้างโคกนาโกบ้านน้องแสงพุ่นล่ะ อ่า ปากข้างโคกนาโกหนองแสง ถ้าเป็นสิไปปะเออสิไปอำนาจเจริญนี่ ก็ต้อง มาพี่แหละครับ มายูเทิร์น บ้าน หนองแสงกับปากทางโคกนาโก ไกลเติบอยู่นี่ครับเนาะไกลเติบอยู่ บ่สิสองกิโลอยู่บ่ครับ ประมาณนี้แหละประมาณสองกิโลนี่แหละ นะครับก็เป็นความทุกข์ร้อน ของไทบ้านอยู่แหละ นะครับ แต่มีการแก้ไขก็สิไขอยู่นี่เนาะ แม่นบ่ผมว่า นี่แหละครับ อืม ต้องมาเลี้ยวว่างพี่แหละ อ่า ปากทางโคกนาโกบ้านหนองแสงพี่แหละ มันไกลโพดผมว่านะ เออ แต่อยู่บ้านเชียงเพ็งสิไปอำนาจต้องมาใส่เวลามาพี่แหละครับ พี่ละ ไกลบ่พี่น้องว่า นี่ไหมครับต้นนานี่ไหมเออ เออ พี่ละ มันก็ไกลอุบาทโพด เออยังไงหน่อยเฮ็ดหม่องยูเทิร์นนั่นนาอ่าอบตเชียงเพ็งนี่ก็บ่น่าเกลียดหรอกครับ พี่ละเอ้ มาเลี้ยวยูเทิร์น ปากทางโคกนาโกบ้านหนองแสงพี่ละ นะครับ นะ นี่ว่างนี่แหละครับ เอาพิจารณาได้เด้อจังใดก็ได้นะครับ ผู้ใดมีส่วนรับผิดชอบก็ได้ ขอบคุณครับ